เดินทางของเรานะคะ ไปไม่ถึงไหนค่ะบอกว่ารถมีปัญหานะ นี่น้องมนต์พากับ น้องสาวคนสวยคนนี้เลย ปุยามอมสวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้น้องมนก็มาแต่เช้าอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เรานะคะมาเที่ยวบ้านได้ประมาณ 4-5 วันนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางอีกแล้วนะคะ <laughs> เนี่ยตายังไม่เปิดดีเลยนะคะ วันนี้เราตื่นเช้ามามากๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวเราจะเดินทางอีกแล้วนะคะ ติดตามชมว่าน้องมนเนี่ยจะเดินทางไปไหนอีกนะคะ ทุกคนติดตามชมนะคะ ตอนนี้น้องมนก็อยู่ที่ เขาเรียกอะไร ขนส่งนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่ขนส่งเมืองตั้งยันนะคะ ทุกคนเราจะออกเดินทางกันหน้าตอนนี้นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีแบบว่าอะไรนะ ตั้งยันตาชิเล็กแล้วก็ไม้เก้าไม้ชูไม้นาวอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็น เนี่ยเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็คือ ขนส่งของเมืองตั้งยันนะคะ ทุกคนขนส่งเนี่ยมีเยอะมากนะคะ ที่นี่มันไม่ใช่มีแค่ที่เดียวแล้วก็จบนะคะ ทุกคนคือเขาจะเปิด เป็น เขาเรียกอะไรเป็นร้านเล็กๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีหลายเจ้ามากตั้งยันนะคะ เยอะมากเลย เดี๋ยวเราเดินทางอีกแล้วนะคะ ทุกคนไปกันเลยนะคะ ตั้งยานในวันนี้นะคะ ทุกคนหนาวมากนะคะ เนี่ย ประมาณ9 องศาทุกคนหนาวสุดๆเลย เวลาที่เราจะต้องเดินทางแล้วนะคะนี่ไปกัน3 คันรถนะคะทุกคนค่ะไปกันทั้งนู้นละ เขาบอกว่าเส้นทางจากตั้งยันนะคะ ไปทางท่าขี้เหล็กนะคะ ทุกคนก็เราก็จะต้องผ่านหมู่บ้านอีกเยอะเมืองอีกเยอะนะคะ ทุกคนแล้วก็เส้นทางก็โหดมากเขาบอกนะ <laughs> รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงกลัวนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราต้องสู้นะคะ ทุกคน ไปกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็เริ่มเดินทางจากตั้งยาน ไปสู่ อะไรเขาเรียกอะไร ทาง เปล่า เราก็เริ่มเดินทางออกจากตั้งยานแล้วนะคะ ทุกคนเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายของเรานะคะ แต่ก็ <laughs> เส้นทางอีกยาวไกลนะคะ ทุกคนแต่หวังว่าจะไม่เมารถนะคะคราวนี้ <laughs> ก็ไปกันต่อนะคะ นี่หมู่บ้านที่เรากำลังถึงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านหนองมุกนะคะ ส่วนมากจะเป็นคนไทยใหญ่นะคะ ที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะทุกคน นี่ บ้านมีไม่กี่หลังคานะคะ แต่เขาอยู่กันแบบสงบสุขมากเลยนะ ดูสิ ดูทุกคน เขาบรรทุกควายอ่ะ เอาไป ดูการเดินทางของเรานะคะ ไปไม่ถึงไหน เขาบอกว่ารถมีปัญหานะ แต่ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรอะ เขาบอกว่ามีเสียงอะ เนี่ย น้องหมาใครก็ไม่รู้อะ คือเราอยู่ไกลจากหมู่บ้านมากนะเนี่ย ที่นี่มีหมาได้ไง เดี๋ยวดูรถคันหน้านะคะทุกคนว่าเป็นอะไรนะ ล้อรถมีปัญหานะคะทุกคน ถ้าล้อรถมีปัญหาก็เดินทางกันลำบากนะคะ เขาก็เลยต้องไปดูกันแป๊บนึง ล้อสำรองก็เอามาอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้มันมีปัญหาส่วนไหนอะ อ่ะ ขอแนะนำเพื่อนร่วมทางนี้ เพื่อนร่วมทางเยอะแยะเลยเนี่ย สาวๆ อีกคนนึงไปเมืองสู้นะคะทุกคน อีกคนนึงก็ไปท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะ ฝั่งเราก็มีหนุ่มๆ นะคะ นี่หนุ่มๆ เขาเป็นคนจีนนะเนี่ย เราจะไปท่าขี้เหล็กกันนะคะทุกคน มานั่งรอรถมีปัญหาแป๊บนึง แบบนี้เราต้องถึงเชียงตุงแบบ ต้องแบบว่าดึกมากๆ แน่ๆ เลยนะคะทุกคน เพราะว่ารถมีปัญหาแบบนี้นะ เพราะว่ามันไกลมากนะคะทุกคน จากตั้งยันไปเชียงตุงก็ไกลพอสมควร เราต้องไปพักตรงนั้นหนึ่งคืนนะคะ กว่าจะไปถึงท่าขี้เหล็กก็พรุ่งนี้นะคะทุกคน เห็นไหม เดินทาง 2 วันเลยทีเดียวเรา ถามသူဢိတ်း သူပဵၼ်ၵူၼ်းတႆးႁႃႉ ၵူၼ်းသင်။
ၶဝ်ပဵၼ်တႆး။
တႆးဢႃႈ။ သမ်ႉပဵၼ်လပ်းၼၢႆးသင်လႃႇ။
<laughs> ယူႇမိူင်းသူႈႁႃႉ ယူႇႁိုင်ဢႃႈႁႃႉ။ သမ်ႉမႃးႁဵတ်းသင်တၢင်းယၢၼ်း။
ၶဝ်မႃးယူႇတၢင်းယၢၼ်း။
ဢေႃႈ ႁိူၼ်းယူႇတၢင်းယၢၼ်းၼႃႇ ႁိူၼ်းယူႇမိူင်းသူႈ။
ယူႇတၢင်းသွင်တီႈ။
ဢူဝ်း ႁိူၼ်းၼမ်ၵႄႈလႃႈၼႃႇ ယိင်းသၢဝ်ဢွၼ်ႇၼႃႇ။ รถยังซ่อมไม่เสร็จเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน ယဝ်ႉၶႃႈ။ เนี่ย ล้อรถมีปัญหาทุกคน ต้องมาดูลุงเขาทำก่อน ดีนะเนี่ย เขาเตรียมเครื่องมือมาแบบพร้อมมากเลยนะเนี่ย ระหว่างรอรถนะคะทุกคน รอมาประมาณ 20 กว่านาที เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนเดินทางอีกคนนึง เมื่อกี้ยังไม่ได้สัมภาษณ์ ၸိုဝ်ႈသင်ၶႃႈ။ ၸိုဝ်ႈသင်။ သႅင်ႁွမ်။ ႁိူၼ်းယူႇတၢင်းယၢၼ်းမိူၼ်ၵၼ်ႁႃႉ။ ၵႃလိ။ ဢေႃႈ သမ်ႉတေၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်တႃႈၶီႈလဵၵ်း။ <laughs> เนี่ย สาวๆ เขิน โอ้ย ขนาดเราไม่ใช่ผู้ชายเนี่ย เขาเขินเราทำไมเนี่ย น้องเขาบอกว่าเขาอยู่ บ้านเขาอยู่กาลี่นะคะทุกคน แต่ว่าเขามาเที่ยวตังยานก้า หรือว่ามาทำอะไร มาเฮ็ดสังตังยานอ่ะ เขามาเที่ยวตังยานนะคะ กะเขาก็จะไปทำงานต่อที่ท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะ เราก็ระหว่างเดินทางนะคะทุกคน เราก็เจอเพื่อนๆ ร่วมทางเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คุยกันบ้างอะไรบ้าง โอ้ เราว่าเราร้อนนะคะทุกคน ยังมีน้ำค้างอยู่เลยนะคะ ข้างถนนเนี่ยดู ตรงนี้ตอนเช้าๆ น่าจะหนาวมากๆ เลยนะคะ มีน้ำค้างเต็มเลยเนี่ย โอ้ อ้าว เสร็จสักทีหนึ่งทุกคน รอครึ่งชั่วโมงกว่า นี่เราเริ่มจะเดินทางละ เดินทางกันต่อไปนะคะ รถเรานั่งไม่มีปัญหาอันใด เข้ามาลึกๆ ข้างในนะคะทุกคน วิถีชีวิตยังเป็นแบบดั้งเดิมสมัยก่อนนั่นเองนะคะ นี่ดูเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดของเขาเต็มเลยนะคะ บ้านของเขาน่าอยู่มากเลยนะคะ ที่รถเราก็ซ่อมเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็ออกเดินทางกันต่อไปนะคะ เพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางที่เรากำลังจะไปนะคะทุกคน นี่วันนี้ฟ้าสดใสมาก ตอนเช้าคือหนาวมากนะคะ ตังยานน่ะ พอเดินออกจาก พอเราผ่านตังยานมานะคะ ก็เริ่มที่จะร้อนๆ หน่อยๆ อ่ะ เราเดินทางกันต่อไปนะคะ การเดินทางมาถึงที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ ทุกคนตรงนี้ ผู้นำทางเราไม่รู้จักนะคะ ว่าหมู่บ้านนี้ชื่ออะไรเราก็เลยอดรู้จักชื่อหมู่บ้านนี้มาเลยนะคะ ทุกคน เราก็ได้มาเยือนนิดๆหน่อยๆนะคะ ผ่านไป เส้นทางผ่านของเรานะคะ หมู่บ้านเยอะนะคะทุกคน รู้สึกว่าไม่มีใครอยู่บ้านนะแต่ละคน
ปลาใสอ่ะ
ฮะ
ปลาใสเนาะ
บางใส
ไปยี่ไม่นั่นน่ะ
ทุกคนข้างหน้ามีน้ำตกภูเขานะคะ นี่น้ำจากภูเขานะคะ ทุกคนดู ใสมากเลยนะ โอ้น่าจะเย็นสดชื่นมากเลยอ่ะ ได้เห็นแค่แป๊บๆนะคะ ทางนี้เขาเรียกอะไรน้ำดีมากเลยนะดูสิข้างล่าง กระต๊อบของเขาอะทุกคน ทางนี้ส่วนมากเขาจะปลูกข้าวโพดนะคะข้าวโพดเขาก็จะเอาไปขายต่อนั่นเองนะคะ ทุกคน เขาบอกว่าทางนี้มีคนมารับซื้อข้าวโพดอะไรอย่างนี้เอาไปทำแบบว่า อาหารสัตว์อะไรพวกอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนเขาก็เลยมาปลูกกันเต็มดอยแบบนี้นั่นเองนะคะ ตลอดเส้นทางสองข้างทางก็จะเป็นข้าวโพดเต็มไปหมดเลยอะ สาวเลี้ยงวัวทุกคนสาวเลี้ยงวัว
那前边地ว่าละผู้เป็นคน
อันนี้เขาไปสวนมาทุกคน น่าจะพักเที่ยงแล้วอะนะ12 โมงอยู่เนาะ
ฮะ
น่ะ12 โมงอยู่เปิดมากินข้าวน่ะเนี่ยเขากลับบ้านไปกินข้าวนะคะทุกคนเขาไปสวนกันนะ
นะชีวิตมันค่อยแบบ
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ใกล้จะถึงเวียงเก่าแล้วนั่นเองนะคะ เวียงเก่า เดินทางมาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่เวียงเก่าแล้วนั่นเองนะคะ
ไม่เที่ยว
ผ่านด่านเมืองเก่ามาแล้วนั่นเองนะคะ เราเข้าสู่ บ้านเขาเรียกอะไรเวียงเก่ามาแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงในเมืองนะคะ ทุกคน เพิ่งผ่านด่านมานะคะ ถึงที่เวียงเก่าแล้วนั่นเองนะคะ เราเข้าสู่ในเมืองแล้วนะคะทุกคนก็จะมีผู้คนเยอะแยะมากมายประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะผ่านตล ลาดด้วยนั่นเองนะคะ เพราะเส้นทางใหญ่นี้ก็จะผ่ากลางตลาดนั่นเองนะคะทุกคน เวียงเก่าก็นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเจริญ เริ่มที่จะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าหลายเดือนที่แล้ว 4 เดือน 5 เดือนที่แล้วน้องมนมาเนี่ย แถวนี้ยังไม่มีตึกเยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้คือเขาสร้างขึ้นมาใหม่ โอ้โห แบบรวดเร็วมากนะคะทุกคน ใช้เวลาประมาณ 5 เดือนกว่าๆ คือตึกใหม่ๆ ออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็คือตลาดสดนะคะทุกคน ตลาดสดเวียงเก่านั่นเองนะคะ ดูนะคะ เขาขายของกันเต็มเลย นู่นทางนู้นเลย ทุกคน ขออาบน้ำ ขออาบน้ำ ตอนนี้นะคะทุกคนเราได้เดินทางมาถึงที่เมืองซูนะคะ เมืองซูนะคะ เอา มาถึงที่เมืองซูนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ก็เมืองซูนะคะ ภาษาไทยก็น่าจะเป็นเมืองสู้นะคะ ที่ตามที่ทุกคนได้รู้กันเอาไว้นะคะ ทุกคนเนี่ย ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงในการเดินทางนะคะ ดีนะเราไม่เมาเนี่ย ตื่นเต้นอย่างเดียว <laughs> นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาพักตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะ พักตรงนี้สักครู่นะคะทุกคน บรรยากาศในเมืองซูวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะดูเงียบๆครึ้มๆหน่อยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็เนี่ยนะคะ ออกไปทำงานกันหมดแล้วอะไรอย่างนี้ ก็จะเหลือผู้สูงอายุนะคะ ที่อยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะไม่ค่อยออกมากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใน เขาเรียกในตัวเมืองเลยนะคะ
เนี่ย
ดูนะคะ เงียบสงบมาก
แต่แม่น้องเลย น้อง
อันนี้ จะเป็นเมืองจังนะคะทุกคน ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่เมืองจัง เสียงก็จะแปลกๆหน่อยเพิ่งตื่นนอนนะคะ <laughs> นั่งรถมาทั้งวันทั้งวันง่วงมากทุกคน ดูเขามีพระธาตุอยู่บนดอยด้วยนะคะทุกคนอยู่บนดอยสูงเลยอ่ะ สวยงามมากเลยดู น่าเสียดายเราไม่ได้ลงไปเที่ยวนะคะ ผ่านอย่างเดียว เนี่ยอยู่บนยอดดอยเลยอ่ะ ใช่เราได้ข้ามสะพานไม้ทุกคน ดู สะพานใหญ่ข้างบนคือเขากำลังปิดปรับปรุงนะคะ ข้างบน
โอ้หนึ่งเฮงครับ
เราก็เลยต้องใช้
กิโล
สะพานไม้แทนนะคะ
น่ะ โอ้ค่ะค่ะ
ตอนนี้ทุกคนเรามาถึงหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเมื่อดูบ้านของเขานะคะ อยู่บนดอยเลยอ่ะ อยู่บนยอดดอยทุกคนดู โอ้ น่าอยู่ไปอีกแบบนึงนะคะ เราเดินทางมาถึงที่หมู่บ้านกาลี่นะคะ ที่เขาบอกกันนะคะ ทุกคนชื่อเพราะมากน้องมนชอบชื่อนี้นะคะ ก็ได้ยินชื่อนี้มานานเนิ่นนานมาก <laughs> เนิ่นนานมากตั้งแต่มาพม่านะคะ แต่ว่ายังไม่เคยได้มาเยือนนะคะ ทุกคนอันวันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่มาถึงกาลี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคนงานก่อสร้างก็มีเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าอะไรนะ ยังมีงานก่อสร้างที่ยังไม่เสร็จอะไรอย่างนี้เยอะมากเลยนะคะ ทุกคน ที่นี่ก็พัฒนามากพอสมควรแล้วนั่นเองนะคะ
ฉันกันแน่能不能到呢？
อู้กว้างมากพอสมควรนะเนี่ย เสียดายที่น้ำตกมาไม่เยอะนะคะทุกคนถ้าน้ำตกลงมาเยอะคือสวยงามมากเลยนะคะนั่นน่ะ สูงเสียดฟ้าเลย ดูเส้นทางเราโค้งไปโค้งมา ตอนแรกตื่นเต้นเส้นทางทรหดเหลือเกินนะคะทุกคนตื่นเต้นจนไม่เมาตอนนี้เริ่มจะเมาละ ละ25,000 จัด <laughs> ไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคนวันนี้ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เรามาเดินทางมาถึงที่ไส้มองนะคะ ทุกคนหมู่บ้านไส้มอง คือเราก็จะมาพักกันที่นี่นะคะแล้วก็มากินข้าวกันตรงนี้นั่นเองนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่เพื่อนร่วมเดินทางนะคะ น้องๆเขาชื่ออะไรบ้างไหนทักทายหน่อย อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย ไหนล่ะเมื่อกี้สวัสดีชื่ออะไรเอ่ยสวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย อาชง ชงชง <laughs> อ่ะคนนั้นล่ะชื่ออะไร ฮัลโหล ดูเขาเริ่มไปสวนกันแล้ว นี่ทุกคนอันนี้หุ่นเชิดของพม่านะคะ เขามีกันหลายรูปแบบหลายสีมากเลยเนี่ย เขามี